ครับ สวัสดีครับ ก็ เอาสิ่งสวยๆ งามๆ ครับ เอามาฝาก เอามาให้ชมนะครับผม อันนี้ก็คือประตูทอง ประตูทองที่ขึ้นไปชั้น 2 ครับ วัดบ้านกรวดครับ ก่อสร้างไปเรื่อยๆ ส่วน ตัวข้างบนก็เป็นปราสาท ก็ทำเสร็จแล้ว แล้วก็เหลือข้างล่าง แต่ข้างล่างไม่ค่อยสูง มันก็การเอาอุปกรณ์ไปก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ก็อาจจะเร็วหน่อยครับ ทำไปเรื่อยๆ ครับ